สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป หลวงพ่อปานครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ กรุงศรีอยุธยานะครับ อยุธยานะครับ หลวงพ่อปานครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ พระหลวงพ่อปานรุ่นนี้เป็นทรงเม่นนะครับ พระหลวงพ่อปานทรงเม่นนะครับ ดูและชมครับ พิจารณานะครับ คราบความเก่าต่างๆนี่ครับ คราบว่านหลุดครับ คราบนวลครับ ครับคราบหลุดครับ ต้องมีนะครับ ไม่ใช่รอยทิ่มรอยแทงนะครับ นวลนวลอย่างนี้นะครับ ดูครับ เนื้อเขาจะเป็นนวลนวลนะครับ สีนวลนวลครับ องค์นี้ออก สีพิกุลอ่อนๆนะครับ ขาวๆอ่อนๆพิกุลอ่อนๆครับ ดูแลชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ หลวงพ่อปานมันมีผ้าฝีมือหลายรุ่นหลายแบบนะครับ หลายฝีมือนะครับ ดูแลชมครับ พระหลวงพ่อปานท่านต้องชมพุทธลักษณะให้แม่นๆจำให้แม่นๆนะครับ ดูแลชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจนะครับ ที่เป็นการความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมให้ข้อควรสังเกตกับทุกท่านครับ ที่ชอบคลิปผมครับ นี่ครับหลวงพ่อปานหน้าต้องไม่บี้นะครับ เขาต้องไม่แบนนะครับ ดูนะครับ ธรรมชาติเขาตรงนี้ครับต้องกลมกลืนครับ เพราะเป็นพระต้นฉบับครับ พระถอดพิมพ์จะบี้แบนครับ ดูครับ นี่ครับ เขาหน้าตาต้องไม่บี้ไม่แบนนะครับ อกนี่ก็ไม่บี้นะครับ ตัววีก็สวยนะครับ ไม่ใช่ทื่อๆใหญ่ๆนะครับ ครับ บัวสองชั้นครับ องค์นี้ขี่เม่นครับ เม่นบัวสองชั้นครับ แล้วก็มีหลายหลายพิมพ์นะครับ เม่นครับ หลายพิมพ์ครับ เม่นบัวชั้นเดียวก็มีครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเรามาให้ท่านชมต่อครับ ต่อจากองค์นี้ครับ ดูครับ ท่านมองไปต้องเห็นผงนะครับ ผงอุดรูนี่จะขาวเทานะครับ ครับ ขาวเทานะครับ มีเกล็ดขาวนะครับ นุ่มนวลนะครับ ไม่แข็งกระด้างครับ ไม่ใช่กาวสองตันเขาผสมแล้วหยอดนะครับ ดูแลชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยกันนะครับ พิจารณาด้วยกันครับ ใช้สติปัญญาในการพิจารณาช่วยกันนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ครับ ข้าว่านหลุดครับ หลุดออกไปนี่ตรงนี้ปอกตรงนี้เขาจะแดงนะครับ ในรูแดงนี่เขาจะมีเยื่อแดงๆนะครับ ครับ ไม่ใช่รอยทิ่มรอยแทงนะครับ ดูครับ ดูจะชมอย่างเข้าใจครับ นี่คราบว่านหลุดครับ นี่คราบหลุดครับ ถ้าหลุดนี่เขาได้รูว่านเม็ดหลุดเขาหลุดเขาโดนความร้อนเขายุบตัวครับ เขาจึงหลวมและหลุดออกไปครับเพราะกาลเวลามันร้อยกว่าปีแล้วครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับพุทธลักษณะต้องจำให้แม่นนะครับ เนื้อเนี่ยเขาจะนุ่มนวลนะครับไม่เป็นสีเดียวนะครับสีอิฐมอญนะครับ ครับ ท่านดูดีๆนะครับ มันมีมิติการดูอยู่นะครับท่านจงพิจารณาอย่างมีสติครับ และใช้ปัญญาในการพิจารณาให้ละเอียดนะครับ พระนี่มีของฝีมือครับหลายฝีมือครับ ครับดูและชมครับฟังครับ นี่ครับผงอุดรูครับต้องมีนะครับถ้าผงอุดรูไม่มีนะ โบโบอยู่เรื่อยเนืด เป็นยางๆเหนียวๆนะครับแข็งๆกระด้างกระด้างเป็นของเลียนแบบนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับ องค์นี้เป็นขี่เม่นสองชั้นบัวสองชั้นนะครับทรงเม่นบัวสองชั้นครับ หลวงพ่อปานวัดดอนวังบางนมโคครับ จังหวัดศรีอยุธยาครับ นี่ครับเป็นพระร้อยกว่าปีนะครับยังมีคราบหลุดครับ นี่ครับ ในรูหลุดนี่เขาจะแดงนะครับในรูหลุดนี่ครับ ที่เขาหลุดออกจากในในรูเนี่ยเขาจะมีเยื่อแดงๆอยู่นะครับสีชมพูชมพูนะครับดูและชมครับ ผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับนี่ครับ อกตัววีเนี่ยครับสำคัญนะครับไม่ใช่ใหญ่ๆทื่อๆนะครับกระด้างกระด้างนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ เพราะพระนี่ไม่มีฝีมือครับหลากฝีมือครับหลายฝีมือครับ ตัวเม่นท่านก็ต้องจำนะครับ ครับไม่กระด้างนะครับเนื้อหนึกนุ่มครับ นี่ดินนวลครับข้าวว่านหลุดตรงนี้เห็นไหมครับนี่ครับไม่แดงๆครับเขาอยู่ในเนื้อครับให้เห็นแล้วปลอดภัยครับ ถ้าไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ท่านต้องคิดได้เลยครับ ต้องพิจารณาให้ละเอียดครับบางองค์อาจจะมีน้อยนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจ ดูอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจและพิจารณาอย่างมีสติครับ ครับใช้ปัญญาในการพิจารณาด้วยนะครับนี่ครับความคมชัดต่างๆนะครับความเป็นธรรมชาตินั้นต้องดูด้วยนะครับ ดูให้ออกครับ ครับอย่าไปฟังสตอรี่อย่างเดียวนะครับ ฟังครับอย่างผมก็ไม่ต้องฟังนะครับ พิจารณาอย่างมีสติครับ ครับพิจารณาด้วยกันครับฟังไปด้วยกันครับ นี่องค์นี้เป็นสีพิกุลอ่อนครับ ครับผมมีหลากองค์นะครับบัวสองชั้นนะครับ เขาเรียกทรงบัวสองชั้นครับดูครับคราบหลุดต่างๆนี่ ต้องมีนะครับความเก่าต้องมีนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับดูครับดูพิจารณาครับ พระผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องครับท่านอยากจะชมองค์จริงเชิญนะครับ อยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับ ชั้นสองครับห้องหนึ่งสี่หนึ่งครับ เปิดทุกวันครับ ยกเว้นวันจันทร์วันเดียวครับ ทางห้างเขาปิดครับ เปิดทุกวันครับ ดูครับดูและชมครับ ชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับมาชมองค์จริงได้นะครับ พระผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านดูครับ ผมไม่ได้ถ่ายรูปให้ท่านดูนะครับผมเอาองค์จริงมาลงครับ องค์แล้วให้พิจารณาอย่างมีสติครับ คนที่เขาเป็นจริงๆก็มีนะครับ แต่เขาจะพูดความจริงแค่ไหนนั้นสุดแท้แต่เขาหรอกครับ ความจริงเป็นสัจธรรมครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับผมหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับ ให้ดูถึงความคมชัดต่างๆนะครับ ครับ ครับ ดูครับเอาองค์จริงมาลงครับ องค์จริงมาลงครับมันถึงจะเปิดใจครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับผมไม่ได้ไปว่าใครนะครับ ไม่ได้ส่อเสียดใครนะครับอย่าร้อนตัวนะครับคนที่ทำนะครับ อย่าร้อนตัวนะครับ ผมไม่ได้ไปส่อเสียดใครนะครับผมเอาองค์จริงมาลงครับ ผมพูดความจริงครับ ความจริงเป็นสัจธรรมครับ ดูและชมครับธรรมชาติต้องดูให้ออกนะครับนี่ครับ ธรรมชาติการหลุดครับ ต้องดูนะครับไม่ใช่รอยทิ่มรอยแทงนะครับแข็งทื่อๆกระด้างกระด้างมันอิดมอนนั้นไม่ใช่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับมาชมด้านหลังต่อครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มีลายนิ้วมือบ้างครับ การกดนะครับ กดไปครับทำไปมีเส้นนี้นะครับ บางองค์ก็อาจจะชัดกว่านี้ครับองค์นี้ไม่ชัดเท่าไหร่ครับแต่เป็นรูที่เอาไม้เสียบลงไปถึงถึงจุดตรงนี้ครับ แล้วเอาพระขึ้นจากแม่พิมพ์ครับแล้วจึงอุดผงครับแล้วหยอดด้วยน้ำผึ้งครับเข้าเตาความร้อนครับ ครับ อบครับเข้าเตาความร้อนครับพระนี่ผ่านความร้อนนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ ท่านดูออกไหมครับนี่คราบธรรมชาติเขาครับ ครับ ดินมันหมาดอยู่ครับเวลาเข้าอบความร้อนเขาก็ยุบย่นครับยุบย่นครับรอยยุบรอยย่นนะครับไม่ใช่รอยทิ่มรอยแทงนะครับ ดูนะครับโมเลกุลดินครับดินต้องนวลนะครับต้องดูให้แม่นนะครับจำให้แม่นครับรอยหลุดนี่ครับ บอกตรงนี้หลุดออกไปเนี่ยมันจะมีแดงๆครับ เยื่อแดงๆอยู่ที่ปอกปากรูครับอยู่รูไหนรูนั้นครับ นี่ครับชมเยอะชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับรอยกวาดตอกนะครับ ครับ นี่เลยครับรอยกวาดครับ นี่ครับ นี่ครับ ชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจเรียนรู้อย่างเข้าใจครับใช้สติปัญญาในการพิจารณาครับ ปัญญาด้วยนะครับ จึงจะได้พระแท้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับธรรมชาติต้องดูให้ออกนะครับ ความหนึบนุ่มนุ่มดินหลวงพ่อปานจะนวลครับหลากสีครับ ไม่เป็นสีเดียวนะครับสีม่วงๆครับ สีม่วงๆแดงๆนะครับสีเดียวๆนั่นนะครับท่านพึงระวังนะครับ จะเป็นพระฝีมือหรือไม่นั้นท่านต้องพิจารณาเองครับ ผมไม่สามารถจะไปว่าของใครแท้ไม่แท้หรอกครับ ให้ท่านพิจารณาอย่างมีสติครับ ก่อนจ่ายสตังค์นะครับ พิจารณาด้วยครับผมให้ข้อควรสังเกตที่ชัดๆนะครับ ครับนี่ครับคราบว่านยังยังอยู่ในรูนะครับ ยังไม่หลุดครับถ้าหลุดตรงนี้มันจะต้องเลื่อยเยื่อแดงๆนะครับ สีส้มๆนะครับแดงๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับมาชมด้านข้างครับ นี่ครับด้านข้างครับ ธรรมชาตินะครับต้องดูให้ออกนะครับธรรมชาติครับ แข็งกระด้างกระด้างทื่อๆไม่ใช่นะครับ สีม่วงๆนะครับเป็นอิฐมอนสีอิฐมอนนะครับ ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับผมจะหมุนให้ท่านดูครับดูรอบๆครับดูไปด้วยกันครับ นี่ครับความเก่าครับ เขาไล่นะครับเห็นไหมครับ มันร้อยกว่าปีครับไล่มันก็ต้องมีความเก่าครับ ไม่ใช่ร้อยร้อยนี่ใหม่ๆอยู่นะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ พิจารณาด้วยครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันถูกต้องหรือไม่ ครับข้างหน้าเขาจะสอบกว่าข้างหลังนะครับหลังเขาจะ แบนกว่าเล็กน้อยนะครับท่านต้องใช้ความสังเกตดีๆนะครับจึงจะรู้ครับถ้ามองเผินๆมันก็เท่ากันนะครับไม่เท่าครับ หน้าสอบกว่าหลังครับ ครับเพราะผ้ากดแม่พิมพ์ลงหน้าครับ เราขึ้น ครับข้างหลังครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฝาอุดรูตอนนี้มีความสำคัญนะครับ ครับมีความสำคัญมากนะครับ ต้องนุ่มนวลครับ สีขาวเทานวลนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับมีเกล็ดขาวอยู่ในรูนะครับ มีเกล็ดขาวๆครับ ถ้าแข็งแข็งกระด้างกาวสองตันหยอดท่านพิจารณาได้ครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันถูกต้องไหมครับ ครับถ้าเป็นกาวสองตันเขาผสมหยอดแข็งแข็งกระด้างกระด้างเขี่ยดูแข็งแข็งเนี่ย ท่านคิดได้เลยแล้วครับเป็นค่าโรงงานหรือไม่ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ พิจารณาอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ นี่ครับองค์นี้เป็นบัว สีพิกุลอ่อนครับครับค่าว่าดุดท่านต้องดูนะคำนวณต้องมีนะครับ ครับหน้าต้องไม่บี้ไม่แบนนะครับ ความคมชัดต่างๆต้องต้องดูครับ ครับกระด้างกระด้างไม่ใช่นะครับ ครับ แต่ปัจจุบันนี้มันก็ไม่ธรรมดานะครับตั้งแต่ปีสามห้าสามหกมันก๊อปได้ครับ มันแกะพิมพ์ได้ใกล้เคียงอยู่ครับแต่ความเก่ามันไม่ได้ครับดินก็ไม่ได้ครับ ดินคนละสมัยครับ ทำเมื่อสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา กับของร้อยกว่าปีเนี่ยมันมันผิดกันครับโมเลกุลดินต่างๆท่านต้องพิจารณานะครับ พิจารณาอย่างละเอียดครับถี่ถ้วนนะครับจึงจะได้พระแท้ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับองค์นี้เขาเรียกบัวสองชั้นครับทรงเม่นบัวสองชั้นครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ จังหวัดศรีอยุธยาครับ พระนี่ร้อยกว่าปีนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับอยากชมองค์จริงมาเชิญเชิญนะครับอยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจ พิจารณาละเอียดนะครับใช้ปัญญาในการพิจารณาด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีครับ เอาข้อควรสังเกตนี้ลงมาเพื่อสู่สาธารณะครับอย่างสุจริตใจนะครับ ไม่ได้แอบแฝงครับไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะครับ ครับ ความจริงเป็นสัจธรรมครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ถ้าอย่างนี้ของใครก็แท้ครับไม่ใช่แท้ที่ผมถืออยู่องค์เดียวนะครับ ถ้าใครมีกรุณาเอามาลงครับอย่างนี้นะฮะ ของแท้ๆมาลงครับสู่สาธารณะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เขาอยากสะสมของแท้ครับ ครับสะสมของแท้ครับให้เขาไปถูกทางครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับคือหลวงพ่อปานทรงเม่นบัวสองชั้นครับ ครับอยากชมจงจริงมาเชิญนะครับปัจจุบันนี้อยู่ที่ตึกแดงครับจังชั่นตึกแดงชั้นสองครับห้องหนึ่งสี่หนึ่งครับ เปิดทุกวันครับ ยกเว้นวันจันทร์วันเดียวครับ ครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ อย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ ไม่ใช่แท้องค์เดียวที่ผมถือนะครับ ใครมีอย่างนี้เอามาลงแล้วครับ ครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะครับ ทำประโยชน์ให้สังคมครับ ครับ ที่เขาไม่โดนหลอกลวงต้มตุ๋นนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ คมไหมครับ ชัดไหมครับ สวยคมชัดใช่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ว่าว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ